สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไฟล์ host นะครับ หลังจากที่ท่านลงบางท่านลงแบตเตอรี่สี่แล้วไม่ผ่านนะครับ <coughs> โอเค ลองสมมุติที่แบตเตอรี่สี่นะครับตัว อาร์ ทู อาร์ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราคลิกขวาแล้ว run admin ตรงนี้นะครับ โอเค จะขึ้นหน้านี้แล้วกด enter แล้วเรากดตัวนี้ไม่ได้นะครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็ไม่เล่นนะครับ ก็คือใช้ไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นเป็นหน้าต่าง pop up error ตรงนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ต้องมาแก้ไฟล์ host นะครับ ตัวที่สามตัวนี้เลยครับ ตัวที่สามตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย โอเคนะครับ แล้วเราก็ดูบรรทัดตรงนี้นะครับ นี่ครับ หนึ่งสองเจ็ด ตรงนี้นะครับ สองบรรทัดนี่เราลากคลุมเลยครับ แล้วก็ copy นะครับ copy ไปก่อน copy ไว้แล้วปิดไปเลยก็ได้นะครับ แล้วเราต้องมาปุ่ม search นะครับ มาที่ปุ่ม search ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า notepad นะครับถ้าพิมพ์โน้ตบางทีก็ขึ้นมาแล้วนะครับ notepad ตรงนี้นะครับ แล้วให้คลิกขวา run admin เท่านั้นนะครับ run administrator โอเคนะครับนี่เกิดไฟล์นี้มาแล้วนะครับ เราก็เลือกไปเปิดไฟล์ host เลยครับ ซึ่งไฟล์ host จะอยู่ที่เลือกที่ไฟล์แล้ว open นะครับ คือเราต้อง run admin เดี๋ยวบอกก่อนนะครับ คือต้อง run admin เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ run admin เราจะเซฟไฟล์ host ไม่ได้นะครับ ไฟล์ host จะอยู่ที่ ไดรฟ์ C นะครับ Windows นะครับ ตามเข้าไปเลยครับ ไดรฟ์ C Windows แล้วก็เลื่อนมาหาโฟลเดอร์ System สามสิบสอง นะครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ Driver นะครับ Windows เอ่อ ไดรฟ์ C Windows System สามสิบสอง Driver แล้วก็ อี ที ซี นะครับ โอเค จะอยู่ในโฟลเดอร์นี้ครับ คือบางท่านเปิดมาแล้วจะไม่เจอนะครับ อ่า เราเลือกตรง type เนี่ยครับ ข้างล่างนะครับ นี่นะฮะ เลือกให้เป็น all file จะเจอแล้วครับเนี่ยไฟล์ host ไฟล์นี้นะครับ hosts นะครับ ดับเบิลคลิกเปิดเลยนะครับ แล้วก็เราก็วางนะครับ ไอ้ไอ้ที่ copy มาเมื่อกี้วางนะครับ บรรทัดนี้มันจะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมวางไปแล้วเนาะนะฮะ สมมุติถ้ามันไม่วางมันจะไม่มีตรงนี้นะครับ หรือใครจะมีอาจจะมีเยอะแยะตัวอื่นเยอะแยะอยู่แล้ว แล้วก็วางบรรทัดสุดท้ายนะครับ เราก็วางคลิกขวาวางได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด save ครับ ไฟล์ แล้วก็ save ถ้าใครเซฟไม่ได้นะครับ ต้อง run ถ้าใคร run admin มาแล้วนะครับ run Notepad admin มาแล้วเซฟไม่ได้ ให้เข้าไปดูที่ไดรฟ์ C นะครับ ไดรฟ์ C Windows นะครับ System สามสิบสอง เอ่อ Driver แล้วก็ อี ที ซี ไฟล์ host นะครับ ให้คลิกขวาตรงไฟล์ host นะครับ แล้วก็เลือก property นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะติ๊กออกนะครับ read only กับ hidden ต้องติ๊กออกเท่านั้นนะครับ ถ้าติ๊กไม่ออก ถ้าติ๊กอยู่มันจะเซฟไม่ได้นะครับ มันจะอ่านอย่างเดียวนะครับ อันนี้คืออ่านอย่างเดียวครับ ติ๊กออก แล้วพอเสร็จแล้วนะครับ เซฟเสร็จแล้วแล้วก็เข้าไปที่ ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมของแบตเตอรี่สี่ แล้วก็กด run เห็นไหมฮะ ใช้ได้แล้วครับ ก็ลองปรับใช้กันดู ถ้าใครดูไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปดูช้าๆก็ได้นะครับผม ใน YouTube มันปรับ speed ได้เนาะ <laughs> ลอง ลองปรับใช้กันดูนะครับผม สมาชิกทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ